สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องนะครับ มาเบิงนะครับวิธีการตัดหญ้านะครับอ่าหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับผมที่เฮาวัดระดับนะครับจะอยู่ที่ระดับ เอ่อเอวนะครับผมเฮาก็จะสามารถตัดให้งัวกินได้นะครับ ช่วงตัดระดับนี้นะครับ มันก็จะมีความอ่อนนะครับผมเฮาบ่จำเป็นต้องไปซับหรือไปซีนะครับเฮาก็สามารถตัดแล้วก็ให้งัวกินได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมนะครับสีภาพพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งการตัดนะครับผมจริงๆแล้วนะครับ การตัดก็มี การตัดหลายๆรูปแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของเกษตรกรแต่ละท่านนะครับ ผมแต่ว่าผมก็อยากจะมาแชร์นะครับ ว่าภาพของผมนะครับมีการตัดจังใดนะครับ ผมนี่ครับตัดง่ายๆนะครับ ผมตัดแบบนี้เลยนะครับ ผมตัดแบบนี้พี่น้องบ่บ่ต้องย่านนะครับว่าเอ่อมันสิบ่เกิดอีกนะครับ เกิดอีกแน่นอนนะครับ การตัดตัดง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ผมเราก็จะใช้มีด ตัดให้มันชิดกับโคนดินโคนของมันเลยนะครับ ผมมันก็จะมีการแตกงอแตกเอ่อแตกหน่อไม้นะครับ ผมที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนะครับก่อนที่ตัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้คือหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ ผม นี่ครับพี่น้องลองเบิ้งนะครับ มีการแตกเอ่อกอค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผม ตอนนี้นะครับเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ มันก็ยังมีการแตกกอนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตดีนะครับ นี่ครับ พี่น้องลองเบิ้งนะครับ การตัดนะครับ ตัดง่าย ๆนะครับ อ่า พี่น้องที่เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ ปลูกไปแล้วบ่ฮู้ว่าวิธีการตัดเฮาจะตัดจังไดนะครับพี่น้องก็ตัดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับเฮาเฮาตัดไปนะครับ ให้งัวกินได้เลยนะครับบ่ได้ไปซับหรือไปซีนะครับ นี่ครับเฮาก็จะกองไว้แบบนี้นะครับ อ่านี่ครับตรงที่ตัดแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ชิดดินเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับอันตัดแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับคัน วัดระดับนะครับเฮาก็จะอยู่ที่ระดับเอวนะครับ หรือระดับขาของเฮานะครับ เพราะว่าเฮาจะตัดรุ่นนี้นะครับ ให้ ให้มันบ่ได้สับหรือบ่ได้สีนะครับงัวก็จะกินดีนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องลองสังเกตเบิ้งนะครับ อ่านี่ครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ เป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่จะแตกกอดีเลยนะครับผม อ่า แล้วก็เหมาะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับให้เป็นมาหลายนะครับ ผมพี่น้องมีการปลูกที่ดีนะครับ มีการดูแลรักษาที่ดีนะครับแน่นอนนะครับว่าหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ มันสิให้ปริมาณหลายนะครับผม อ่าและหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะทนแล้งนะครับ การแตกกอดีนะครับ แต่ละกอนะครับเราใส่ท่อนพันธุ์แค่ท่อนเดียวนะครับ ผมหนึ่งกอเราใช้ท่อนพันธุ์แค่ หนึ่งท่อนนะครับ แล้วก็แต่ละกอก็จะมีการแตกกอนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ้งนะครับ อ่านี่ครับ อ่า อ่าการที่เราจะตัดนะครับเราก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะครับ ว่าเราอยากได้ หญ้านะครับ สูงระดับใดนะครับเราก็สามารถเลือกตัดได้เลยนะครับ ผมว่าเราอยากจะให้มันได้สูงกว่านี้ก็ได้นะครับ หรืออยากจะให้มัน อ่อนกว่านี้ก็ได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเฮานะครับ บริหารเองนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพ่อแค่นี้ก็เนื้อครับให้พี่น้องถึงใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ในเด้อครับ ขอบคุณครับ